ดูน้ำมันที่หยดลงมานะครับทุกคน อื้อหือ มือดีมนะครับทุกคนอื้อหือ อันนี้คือกองตัวเล็ก มันกองน้ำมันอะไรอ่ะ
กองหยาบเขาเรียกกองหยาบดำปิด
อ๋อถ่าย ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งควรจะเปลี่ยน
ครับมันมันแค่ว่าอ่าทนความเย็นกลัวน้ำมันเป็นไขบ้านเรามันมันไม่เย็นครับ
มันเรามันร้อน
มันร้อนครับใช้ไป
รีวิวเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ถามว่าเปลี่ยนด้วยตัวเองไหมหึให้เพื่อนเปลี่ยนให้
เออพี่เปียกรีวิวพวกนี้เราลงลง YouTube อ่ะมันก็มีคนดูนะ
มี Royal Enfield Classic สามห้าศูนย์ อันนี้รถจ่าเอฟนะครับทุกคน
เอฟเอาทิชชู่ให้ผมสักสองแผ่นสามแผ่น
ก็ไม่มีแม่แรงนะครับ เราก็ใช้กันอย่างนี้เลยนอนทำกันอย่างนี้เลย
ไม่มีแม่แรงครับ
อืม ไม่มีตะเข้
ลูกแรงก็พอ
อ่า เราก็นอนทำกันอย่างนี้สดๆ
สดๆไปเลย
เดี๋ยวเราจะให้ดูน้ำมันเครื่อง สองหมื่นหกพัน โลนะครับของ
ยอดแล้วแต่ว่ายังไม่มาก
Royal Enfield Classic สามห้าศูนย์ ว่าสีมันจะดำมืดขนาดไหน
ยังไงก็ดำน้ำมันเครื่องผ่านการเผาไหม้สักสองสามร้อย โลแล้ว ไม่เหลือแล้ว
ดำแน่มือผมก็ดำเหมือนกันแหละ
<laughs>
อ้าวออกแล้ว
บ่อยก็เกรงใจ
ดูน้ำมันที่หยดลงมานะครับทุกคน อื้อหือ
แล้วนั่นแหละ
ร้อนไหม ร้อนไหม
อุ่นๆพี่อุ่นๆปล่อยให้มันไหลก่อน
เออ นี่นะครับทุกคนดู ดูมือดีมนะครับทุกคน อื้อหือ
ช่วยขึ้นได้เลย
ดำปีเลยทีเดียว
ดำแน่นอน
เกียร์เริ่มแข็ง
มือผมก็ดำแล้วด้วย
อืม
นี่ฮะนี่คืออ่ากองหยาบ
ก็วิ่งอยู่ประมาณนี้
อืม
ตัวเล็ก
แหละสอง
อ่า
ก็วิ่งอยู่ประมาณห้า
อ่า
แล้วไอ้กองกองที่เราจะเปลี่ยนตัวนี้
พันห้า ประมาณห้าพันห้าต้องถอดต้องถอด
อ่ามันมัน
นี่นี่อ่ะ
สอง
มันมีสองตัว
ตัวนี้มันอยู่ไหน
ผมไม่ได้ถอดตรงกอง
อ่า
นี่
เอฟซื้อมาตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียว
อ๋อโอเค
ทำไมอ่ะ
คุณคุณไม่ได้เปลี่ยนต้องซื้อกองหยาบมาอีกตัวนะ
อีกตัว
กองอากาศเหรอ
กองเออกองหยาบมันอยู่ในนี้
กองเล็กดูดูดูไม่มีนั่นก็พอแล้วดีม
อ่า ไม่มีเศษก็ไม่เปลี่ยนก็ได้
เออ
มีด้วยเหรอ
อืม
นี่
มันมีกองตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเอฟ
กองเล็กตัว
ใช่
เออผมก็ไม่รู้
นี่นะครับ คือกองที่เราจะเปลี่ยนกัน
อ่าแต่อันนี้คือกองอยู่ข้างเครื่องฝั่งนู้น
ผมไปซื้อที่ตอนเมืองแหวนเขาบอกว่า
อืม
เออ
เอาชุดกองแล้วก็พวกยางเดิมที่
อันนี้อยู่ฝั่งนู้น
ใช่ฝั่งนู้นครับ
ถ่ายมันเครื่องมา
แต่มันจะมีตัวตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเนาะ
กองเล็กเขาไม่ค่อยเปลี่ยนมันทำความสะอาดได้มันเป็นที่ที่ตะแกรง
นี่ครับ
จับจับเศษโลหะ
แล้วก็จะมีตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่ถ่ายออกมาจากแข้งใต้แข้ง มีสองตัวน็อตสองตัว
อืม ก็คือ
ถอดแล้วสองตัว
เราต้องถ่ายต้องถอดไอ้นี่น็อตสองตัว
ใช่ครับถอดตัวนี้เสร็จเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถอดตรงนี้อีก
สองจุด อืม ถอดด้านนู้นอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับผม
จะเร็วขึ้น
ซื้อศูนย์พี่ศูนย์มันก็ไม่ได้แพง
เออไม่แพงหรอกร้อยกว่าบาทแพงที่ไหนล่ะ
ซื้อศูนย์
อ่ะถุงขยะไปไหนละ
เผื่อเผื่อไป ซื้อเฉลิมพงษ์แล้วเฉลิมพงษ์เอาแปลกๆมาให้
น้ำน้ำมันก็
แล้วกองก็ต้องมีสองตัว
ใช่อันนี้เขาซื้อมาแค่ตัวเดียว
อืม
จริงมันต้องกองหยาบตัวเล็กอีกตัวหนึ่งประมาณนี้
ตรงนั้นก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนตรงนี้
มันก็จะเปลี่ยนก็ทำความสะอาดได้
ก็จริงๆอ่ะถ้าถ่ายน้ำมันเครื่องมันเหมือนกองรถไอ ของเราอ่ะเฮียถ่ายน้ำมันเครื่องสองรอบเปลี่ยนกองหนึ่งที
เออแล้วสองหมื่นเดี๋ยวดีก็ดี
อ่า
แล้วเราก็ไปเปลี่ยนรุ่นรอบหมื่นก็ได้ไงเอารอบหมื่นเป็นหลักไง
ใช่ ใช่มันเป็นงั้น
รอบหมื่นปุ๊บเราก็จัดชุดใหญ่ แต่ค่าแรงศูนย์ก็แพงเหลือเกิน
อืม
อ๋ออ๋อครับผม
อืม
เอ๊ะไอ้บ้า
ได้ได้ได้ครับ
อันนี้คือกองตัวเล็กมันกองน้ำมันอะไรอ่ะ
ลงลงเข้ามา
กองหยาบเขาเรียกกองหยาบ
ครับครับผม
อ๋อ
กองพวกไอ้เศษพวก
ครับ
โลหะ ในเครื่องยนต์พวก
อืม เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ต้องซื้อมาสองตัวเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เปลี่ยนเองนะถ้าเปลี่ยนเองก็ซื้อมา
ตรงนี้เหรอครับ
เปลี่ยนเองได้ไม่ยากครับ ง่าย
ตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่ง
อ๋อได้ได้ครับผม
ใช่ ตัวใหญ่
ถ้าเขาจะ
ซี
อันอันนี้คือจะให้ดีก็คือซื้อซีลมาด้วย
เอาเลยได้นะ
ใช่ครับ
อ่า ซีลมาปมาเปลี่ยนด้วย
อ่าอันนี้อันนี้อ่ะ
อันนี้อันนี้คือฝาของกองใช่ไหม
เอาเอาได้ลุงได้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 
อ่าอันนี้ฝากองหยาบใต้นี้
ได้
เออ
อ่า
ต้องมีซีลกรองน้ำมันเครื่องด้วย
ฝากองตัวเล็ก
ครับครับได้
ใช่อันนี้อันนี้ทิ้งไป
อืม
เพราะว่ามันผ่านความร้อนมาเยอะ
แล้วเขาจะ
เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับนี้
ติดต่อมายังไงครับหรือว่าจะติดต่อทางลุง
ใช่ครับ ซื้อมาใหม่ก็เป็นตัวนี้
อ่ะดิม
เซตนี้
อ่ะทีมปั่นจบ
ครับเฮีย ขอบคุณครับ
ครับ
เป็นซีลยาง
ใช่
อ๋อครับได้ครับลุงครับ
อืมครับ
ได้ได้ลุงก็
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งควรจะเปลี่ยน
ยังไงก็ปล่อยยังไงได้ครับผมก็ปล่อยทิ้งแปดแสนก็ได้ครับ
ควรจะเปลี่ยน
เพราะว่ายางมันก็เสื่อมสภาพอะเนาะ
ใช่มันโดนความร้อน
เจอความร้อนเนาะ
โอ้ยไม่ใช่ลุง <laughs> ทีแรกทีแรกเราผมขนาด
คือ ไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่
<laughs> แต่เปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยนดีกว่า
ผมผมบอกน้องผมบอกน้องที่ท่าหลวงไปยังผมจะบอกเก้าแสนเลย ครับ ครับผม หาดูเหมือนกันเนี่ย
ใช่ ตั้ง wording ให้มันดี
อันนี้คือ เราจะเปิด
อันนี้กองใหญ่
อ๋อ เปิดฝากองใหญ่
กองใหญ่ข้างเครื่อง เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้กองกองน้อยไปละกองหยาบ
กองน้อย กองน้อยหยาบ
ๆอ่าแล้วจะอยู่ก้นแท้ง
อืม
ใช่ครับ
ก็จะอยู่ตรง ฝาข้างเครื่อง
ใช่ครับ
ด้านหน้าฝั่งขวามือ วิธีถอดก็ไม่ยากนะครับ เป็นหกเหลี่ยมเนาะ
นี่ครับ
สามตัว น็อตสามตัว
ใช่ครับผม มันก็มีน้ำมันหมดทุกจุดอะ มันเปิดแล้วให้มันโฟทั้งเครื่องนะครับ
อืม
เปิดทุกจุดไว้เลย เห็นกล้องยังพี่
นี่นะครับ ลักษณะฝากอง กองน้ำมันเครื่อง อันนี้จะเป็นกองตัวใหญ่ ตัวแรกที่ถอดออกมาก็เป็นกองหยาบตัวเล็ก
ใช่ครับ
อืม นี่
อ่าตัวนี้ก็เหมือนเดิมไอ้พอถอดมานี่ก็มันก็จะมี
อืม
ซีลเหมือนกันครับเดี๋ยวเราก็ต้องแกะ
อ่าซีลยาง
ไอ้ไอ้หนุ่ม
เปลี่ยน
ก็ควรที่จะเปลี่ยนเพราะว่าโดนความร้อนแล้วมันก็จะบวม
ใช่
แล้วก็
ใช่
ลักษณะของกองสปริงจะอยู่ด้านนอกนะครับทุกคน
ใช่ด้านนอกครับ
ถ้าเพื่อนๆที่จะเปลี่ยนเอง ถ้าไปใส่กลับด้านอาจจะมีปัญหาได้
ใช่ครับผมถ้าใส่กลับด้านปุ๊บเนี่ยอ่าน้ำมันจะมันมันจะไม่โฟมันจะ
อืม
หนุ่มเพชรนะ
เขาเรียกว่าอะไร
ไหลย้อนกลับได้น้อย
อ่าไหลย้อนกลับได้น้อยครับ
หนุ่มเพชร
เพราะว่ามันไม่ใช่ทางที่มันจะไหลอืม
ถูกต้องครับผมนี่พอถอดออกมาก็จะเป็นมีปวดแบบนี้
นี่นะครับเวลาจะใส่ก็คือว่าต้องเป็นด้านที่สปริงออกด้านนอก
อ่าเอาสังเกตง่ายๆแหละเอาสีส้มข้างใน
อืม
สปริงนอก อ่านี่ก็ผ่านการใช้งานมาก็ดำนะ วันนี้นั่นก็เยอะอยู่พอสมควร
อันนี้คือลักษณะกอง สองหมื่นหกพัน กิโลนะครับทุกคน
ครับผม
อืม
อ่า
โอเค เปลี่ยนเลย
เดี๋ยวดูตัวใหม่
ประมาณหนึ่งไม่สกปรกมาก
อ่า
เป็นแค่สีน้ำตาล
ครับผม อันนี้คือ
ก็เปลี่ยนเรื่อยไม่ให้ไว้ไม่เปลี่ยน
ตัวใหม่เรา อืม
สกปรกมาก
ก็จะสดใสแบบนี้
อืม
นะครับผม ก็จะใสใสๆเลยก็นิดนึงเอานี่ชุบน้ำมันหน่อย ทาไปทุกอย่าง
<laughs>
<laughs> นิดนึงนะฮะเอาสปริงตัวนี้ออกเหมือนเดิม
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวใส่ไปเลยเดี๋ยวขอทิชชู่หน่อยเอา
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเทียบให้ดูก่อนกับกองเมื่อกี้
อ่าเดี๋ยวเทียบให้ดู
อ่าเทียบให้ดูก่อนลักษณะความสกปรก นี่นะครับทุกคนดู
ถ่ายน้ำมันเครื่องทุก
ดำปิด
อ่าดำปีเลยนะครับ
ครั้งก็ควรจะเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ
อืม
ถ่าย
ดำปิด
ถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งควรจะเปลี่ยน
อ่าครับผม
อ่าเพราะว่า
ตัวไม่กี่บาทใช่เหรอ
มันจะช่วยกรองสิ่งสกปรกได้นะครับ ไม่ให้เข้าเครื่องเราเนาะ
เนี่ยมาจะเปลี่ยนแล้ว
แล้วก็ทำความสะอาดมันหน่อยตรงนี้นะครับ
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบ
ในรู
ทั้งหูเลยใช่ไหมทั้งข้างเลยใช่ไหม
มาทั้งข้างเลยทั้งหูเลย
จากตรงไหนมา
เช็ดก็เช็ดก็ระวังหน่อยนะครับตรงนี้คมมากโคตรคมเลยจะบอกให้
ก็เข้าไปซื้อกองซื้อยางอะไรแล้วก็
เหมือนมีดเลย
ถามมันว่า
อืม
นี่ฮะ
มีไหมมันบอกมีก็มามีก็มาเลย
แอด แอดมินตากล้องลองฮะลองลองลองจับจับลองลองสะกิด
อืม <laughs>
ราคาน่าจะมาตรฐาน
ดูฮะ อ่าอีกหนึ่งเสียง
รุ่นไหนก็น่าจะราคานี้
โอ้คมจริงครับทุกคน ระวังนิ้วมันบาดได้เลยนะเนี่ย
บาดได้เลยฮะคมมากคมมาก
อืม
เป็น dealer นำเข้าหลัก
อ่าแล้วก็
ก็คือเหมือนแบบใช้เครื่องปาดมาแล้วไม่ได้เก็บขอบเลย
ใช่ครับ งานเขาจะดิบๆหน่อยแหละ
อืม
ดูสีก็คนละสีเลยนะ
โอเคครับแล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมปกติ
ใหม่อะเก่า
อ่า
ใช่มันมีความเก่าใหม่แต่เนี่ยพี่พี่ชอบ
ปุ๊บ อ่า
นี่นะครับอย่าใส่ผิดนะครับทุกคน
มัน
เอาสปริงออกด้านนอก
ใช่ครับ
แต่ไปดูฮันเตอร์แม่งมันมันช้า
เอฟเอาลูกยางให้ผมหน่อย
ลูกยาง
เอาซีล ซีลยาง
ยางครับยาง
อ่า
อันนี้ครับ เนี่ย
ฝากรอง
อ่าใช่นี่
เปลี่ยนทุกครั้ง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งต้องเปลี่ยนนะครับ
แล้วก็
เพราะมันจะบวม
อ่า
เฮ้ยใครมา
เฮ้ย อยู่ถึงแปดทุ่มไหมเนี่ย
ก็รื้อตัวนี้ออกนะครับ
อ่าแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไป
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราเช็ดเช็ดหน่อย
เข้าสนามกีฬาผมว่าตรงไหนวะเนี่ย
เสียงใครเว้ย
อ่า อ่าโอเคครับ
เนี่ยนะครับทุกคน
อ่าเรียบร้อยแล้วก็ เหมือนเดิม
ใส่เข้าไป
อัดไป
อืม
ปกติเลยนะครับ
โอ้พี่เขาพี่กิจเปลี่ยนท่อรุ่นเดียวผมท่อพี่กิจเปลี่ยน
เดิมเดิม
นี่นะครับ เรียบร้อยสวยงาม
กดกดมาหน่อยตรงนี้มันจะเป็น
ผมก็ไม่หายเนี่ยสรุปแล้ว
บ้างบ้างบักบัก
มีเพื่อนในกลุ่มบอกว่า
อืม
เป็นในเกียร์
อ่า โอเคนะครับนี่ เสร็จแล้วแล้วก็
เรียบร้อยครับก็ประกบ
ปิด นะครับผม
ประกบปิดเข้าไปเหมือนเดิม ขันน็อตให้แน่น
เข้าศูนย์เราจะเข้าศูนย์จะเอา ไอ้เจ้าบอลหรือเจ้าบอยว่าเจ้าบอลจะให้ไปศูนย์วิทยาผมผมถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเขาให้ค้างคืน ตายห่าดิ เออทีนี้มันใกล้บ้านเรานี่ไงเรายังนั่งแท็กซี่มาได้ใช่ไหมล่ะ ก็เลย เหรอ
ดันมันไปนะดันมันหน่อยเพราะสปริงมันจะยันกลับ
เปียกกุญแจมอเตอร์ไซค์เปียกอ่ะ
อืม
เนี่ยมันทิ้งผมตรงนู้นเนี่ย
หึ
เปิดฝาที่เติมน้ำมันเครื่องออกก่อนนะเพื่อเพื่อจะให้อากาศมันกรองดัน
เอาทำอ๋อเพื่อ อ่าให้อากาศมันเข้าเนาะ
อ่าใช่ครับ อันนี้อย่าลืมนะ
ต้องเปิดฝาเครื่องตรงนี้ ฝาเครื่องด้านบน
อ่าใช่ครับพี่
เพื่อให้อากาศมันเข้า
อ่า
น้ำมันมันจะได้ไหลออกหมดใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้อง
อ่า
ก็ทำความสะอาดนิดหน่อยตรงตรงเกลียวตรงฝานะครับ ทำความสะอาดบ้าง โอเคครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าทีนี้แล้วก็ หันกันไป
อ่า เราก็ปิดฝากรองให้เรียบร้อย
ใช่ครับผม
ของของไปก็ที่ นี่นี่คือไงก็ไม่
ข้อควรระวัง อย่าลืมใส่น็อตด้านล่าง เดี๋ยวเวลาใส่น้ำมันลงไปแล้วมันจะไหลลง
ถั่วต้มครับตรงนี้อย่าลืมเลยนะครับผม
<laughs> ไม่ใช่ทำเบิร์นๆน็อตเออน็อตข้างล่างเครื่องไม่ใส่เรียบร้อย
ใช่ นึกไว้เสมอ <laughs> อันนี้ก็ ค่อยๆขัน อ่าไม่ใช่ว่าขันแน่นไปตัวเดียวฝั่งเดียวไม่ได้นะครับค่อยๆไล่ขัน
อืม เออค่อยไล่ขัน
ใช่
ทีละตัวทีละตัวให้มันแบบเข้าไปพร้อมๆกันอ่า
พร้อมๆกันอ่าใช่ครับ
มาถึงจะ
ถ้าไม่นั้นเดี๋ยวมันจะกินอยู่ข้างเดียว
เออเพื่อที่ป้องกันไม่ให้เกลียวมันปีนเกลียวอะเนาะ
เครื่องมันจะเสีย ใช่ครับ แล้วก็ ไม่ต้องขันแรงมากเอาแค่ตึงมือก็พอนะครับ
อืม
เพราะว่ามี ซีลลูกยางอยู่แล้วนะครับ อ่าแค่ตึงมือก็พอแล้ว
เรียบร้อย
แต่ทีนี้ ก็ ใส่ตัวนี้ น็อตอ่าอ่างน้ำมันเครื่องนะครับผมไปฝั่งนู้นกัน
อืม ตอนแรกนะ
อ่า
อ่า ก็คือ
ก็ใส่ก็ ถอดออกมาก็ อ่าทำความสะอาดเกลียวมันนิดนึงฮะ บางทีมันจะมีเศษโลหะเศษฝุ่น
อืม
ติดอยู่
เลยว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเอาไปทิ้งไว้ให้มันตอนบ่ายมัน
แต่จริงๆศูนย์แรกๆเขาใส่น้ำยากันคายมาอยู่แล้ว
ทำไม่ทันช่างมันเลยมันบอกว่าจะทิ้งไว้ให้มัน
อะไรพวกนี้ครับ
นี่มันต้องถาม
จริงๆแหวนน่ะอ่าเวลาเราถ่ายน้ำมันเครื่องเรา เราก็ควรจะเปลี่ยนทุกครั้งหรือถ้าไปศูนย์บริการเขาก็จะเปลี่ยนให้อยู่แล้ว
แหวนรองน็อตน้ำมันเครื่องอืมแหวนรองหัวน็อต
ใช่ ใช่ครับ แต่ อ่าแต่แต่จริงๆแล้ว
พอเริ่มเจ็ดพอเข้าเจ็ดสิบปั๊บ
ไม่ซีเรียสเราทำเองเราก็
แรกๆเลยอ่ะเจ็ดสิบ
ซื้อมาเปลี่ยน
อืม
พอเจ็ดสิบมาแปดสิบ
ก็ได้หรือว่าถ้าถ่ายไปแล้วครั้งสองครั้ง
อืม
แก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 
ก็อาจจะเปลี่ยนได้
มัน แหวนมันยังไม่เสียหายอะไรเราก็ใส่
พอเก้าสิบแก๊กหนัก
ใช่
ตัวเดิมก็ได้เนาะ
ขึ้นอยู่ ทั้งร้อยนี่โอ้โหท่อมันท่อมันต้องบัง
ใช่ครับใช่ครับ แต่ถ้าคนซีเรียสก็เปลี่ยนดีกว่า
ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าวาล์วถ้าวาล์วเนี่ยมันต้องดังตั้งแต่ที่แรกตอนแรกผมวาล์วยันมันดังตั้งแต่ทีแรกเลยสตาร์ท
ครับ โอเคครับ
เออถ้าวาล์วอ่ะมัน
ปั๊บมัน มันกากเลย
ก็เป็นน็อตที่เรา
เออ
ถ่ายน้ำมันเครื่องที่เราใช้แล้วลงมาเมื่อกี้นะครับเราก็ใส่
มี อยู่คนหนึ่ง อยู่พิษโลกบอกว่า
กลับไปที่เดิม
พี่เจออยู่เคสหนึ่งนะอยู่พิษโลก แหวน
ตรงนี้ครับ
อ่า น็อตตัวนี้นะครับที่ดีมใส่กลับเข้าไปเมื่อกี้ที่
ใช่ ปี
ไอ้พังที่อื่นก็ดีว่ามันพังเร็วๆเกิดเราไม่ปัญหาอะไรมันคุ้มที่ไหนแล้วมันไม่คุ้ม
เรา ถอดในตอนแรกให้น้ำมันที่เราใช้งานแล้วมันไหลลงมาทิ้งลงมานะครับ
แล้วถ้าเกิดพังแล้วเกิด
ถ้าเกิดมันไปก็
น็อตตัวนี้นะครับเดี๋ยว
ไม่เปลี่ยนเครื่องให้เรา
เออ
ผมชี้ให้ดู
ท่อ
เออ
นี่นะครับอยู่ตรงนี้
เสียเต็มเลยนะ
ขนาดใครบอกว่า
อันนี้ก็ใส่เข้าไปกลับคืนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
ไปไปหาตรวจมันหาว่าเป็นอะไรที่ที่
ห้า ดับเบิลยู เนี่ยมันคือการที่มันจะเป็นไขณอุณหภูมิ
อ่าใช่ใช่เข้าใจพี่
ใช่ไหม สิบห้า ดับเบิลยู เนี่ยเออก็คือยังไงบ้านเมืองบ้านเราไม่มีทางอะ
อ่า คือไอไอ
ที่อุณหภูมิจะติดลบอะ
อ่าถูกต้อง
เออ
ไอข้างหน้านี่คือตัวทนความร้อนไอข้างหลัง
ใช่ ขอบคุณ
ข้างหน้านี่คือ
ความหนืดความหนืดอ่า
ความหนืดอุณหภูมิ
อืม
อะไรเงี้ยติดลบติดอะไร
อ่ะ
ให้ให้ให้สูง
อ่า
ก็ตามสเปคแล้วมันต้องใช้
กว่าเขาไว้อะ
ใช่ใช่
ใช่
ตามสเปคเราต้องใช้อะไร
ใช่
คู่มือบอกให้เป็น สิบดับเบิลยูสามสิบ
ตามสเปคอ่า
อ่า สิบดับเบิลยูสามสิบ
แต่ว่าอันนี้สามารถใช้ได้
คู่มือเลยเหรอตาม spec sheet สิบ
คู่มือ
ดับเบิลยู สามสิบ
ครับ สิบ ดับเบิลยูห้าสิบ
อ๋อ
สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ
อ๋อโอเคเอาใหม่เอาใหม่พี่
คู่มือบอก สิบดับเบิลยู ห้าสิบ
อ่า ครับ
ตามคู่มือที่ต้องใช้
อ่า ตาม spec sheet มัน สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ครับ แต่ว่าอันนี้เจ้าของรถเขาเลือกใช้ สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ อ่า
อืม
แต่ว่ามันจริงๆก็ไม่ไม่มีผลอะไรเพราะว่าตัวหน้ามันมันแค่ว่าอ่าทนความเย็นกลัวน้ำมันเป็นไขบ้านเรามันมันไม่เย็นครับ
มันเรามันร้อน
มันร้อนครับใช้ไปเถอะสิบก็ได้สิบห้า
ก็คือบ้านเรานะครับรับรองว่ามันไม่เย็นแน่นอนแทบจะอยู่ในนรกกันอยู่แล้วนะครับตอนนี้
ใช่ครับใช่
อุณหภูมิก็ สี่สิบ องศานะครับ บอกได้เลยว่าร้อนยังกับตกนรกกันเลยทีเดียว
<laughs> ครับผม
ซึ่งตรงนี้เจ้าของรถเขาก็ใช้เป็นตัว โฟร์ ที สิบห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับเป็นของยี่ห้อโมตูลในส่วนของยี่ห้ออื่นๆก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ
อ่าครับ
แล้วแต่กำลังทรัพย์ในกระเป๋านะครับ ทุกคนแต่รหัสที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับทุกคนจำรหัสเอาไว้อ่า
ครับ อ่า ครับ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าโมตุลไม่ได้สนับสนุนนะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ใช่ครับ ไม่ได้เป็นสปอนนะครับ
แค่ อ่าแค่บอกว่าเจ้าของรถเขาเลือกยี่ห้อนี้มาใช้เฉย
อ่าใช่ครับ
ผมเรียกว่าผมจะเอาของผมมาเนี่ย
จริงๆว่าใครจะใช้อะไรก็แล้วแต่ครับ
ก็แล้วแต่เงินในกระเป๋าอะอยากได้อะไรก็ซื้อเอาครับทุกคน
ใช่ ใช่ครับ
ปตทมาเสีย
อันนี้หมูหมูน้ำแดงอยู่แล้ว
นี่นะครับ
ไม่ได้ผลิตเองจ้างเขาหมด
นี่รู้จักกันดี
ไม่ได้เป็นดีเซล
ต้องบอกก่อนเลย
แล้วถ้าเกรดถ้าเกรดกลางๆนะห้ามใช้เลยนะเสียงเปลี่ยนเลยนะเครื่อง
โมตุนไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่มีอะไรให้ทั้งนั้นนะฮะ
รถยนต์นี่ไปเติมนี่เสียงเพี้ยนเลย
อ่า
แล้วคุณภาพไม่ได้เรื่องเลย
แล้วก็
ห้าพันพี่ก็ควรใช้สองร้อย
เติมเข้าไปนี่นะครับค่อยๆเติมเข้าไปมันมีท่อให้อยู่แล้ว
เอาไอ้นั้นของโตโยต้า
อ่า
มันมีอยู่แล้วของโตโยต้า มันฉีดเลยของมันโอ้โหดั้งเดิมมัน
อันนี้ก็คือเราก็ใส่
เมื่อก่อนมันทำ
น็อต
พวกแผ่นคานหัวคานปีก
แท้งน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า
อะไรโตโยต้าของมันทุกชนิดอ่ะ
ยังไงแล้วก็แนะนำว่าอย่าลืมนะครับน็อตใต้เครื่องนะครับ
แล้วมันเพิ่งจะเพิ่งจะมาทำเป็น
ถ้าเกิดว่าไม่ใส่
เครื่องน้ำมันที่เป็น
น้ำมันไหลออกได้ไปซื้อน้ำมันใหม่มาเพิ่มอีกนะครับทุกคน
นี่มันเทศบาลอะไรวะ
แนะนำว่าเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ อย่าดื่มนะครับ อย่าดื่ม
เดี๋ยวอาจจะ
<laughs> ถ้าทำเองนะครับ แนะนำว่าอย่าดื่ม
เดี๋ยวอาจจะเซ
อ่าเพราะอาจจะหลงจะลืมลืมใส่น็อตเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับ
ห้ามผลิตให้บริษัทอื่น
แล้วก็จะทำให้ น้ำมันไหลออกครับได้เสียเงินไปซื้อน้ำมันใหม่
ผลิตให้โตโยต้าอย่างเดียว เหมือนกับเดนโซ่อะเดนโซ่
แต่ร้านมันบอกเลยนะพี่พวกตัวแทนจำหน่ายอย่างพี่กิตเนี่ยขายอะไรเกโกในร้านมันบอกเลยว่า
มาเลี้ยงเออพอมาเลี้ยงแถวเออมัน
วิ่ง
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มา test รถกันครับ ฟังเสียงท่อไปพลางๆก่อนนะครับ บอกได้เลยว่า
พี่ท่อเปลือยรุ่นแรกผม
ล้านลั่น
เครื่องมันดึงน้ำมันขึ้นมาแล้วขึ้นไปแล้วหมดไปแล้ว สายแจ๋วนี่ฮะดูตรงตามแมว
อืม คือมันดึงมันดึงเข้าไปในเครื่องเลยใช่ไหม
อ่าดึงเข้าไป
ที่
วัยรุ่นเขาเล่น
เฮ้ยดังดังกว่าของเราเปล่าวะ
ผมมันท่อเก่ากว่าพี่ไส้มันนั่นละ
อืม
ไล่หมดแล้วไปเชียงรายกลับมา
ดังกว่า
ก็
โอ้โหวิ่ง
เซ service เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สองหมื่นหกพัน กิโล Royal Enfield Classic สามห้าศูนย์
เกินเกินไม่สองไม่เป็นไรเดียวให้มันดึงมาที่กองอ่ะ
อันนี้ก็ถ่ายไป สอง ลิตรนะ ดีมใช่ไหม
ตามสเปคมันเท่าไหร่หนึ่งจุดแปดใช่ไหม
หนึ่งจุดแปด แต่เติมไป สอง ลิตร
เติมก็เติมสอง
ไม่ได้ใส่ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนพี่ต้องเปลี่ยน
ศูนย์ดอนเมืองอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนกอง
ก็คือเติมจนหมดเลย
เออผมคุยกับมันมันบอกมันเติมสอง
ได้
ที่ศูนย์ดอนเมืองนะ
มันใส่ได้
อ๋อมันมันมันไม่ได้ตวงแล้วนี่หว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ตวงแล้ว
อย่างเทเนเล่มัน อ่าสามจุดสอง ผมก็เติมสามจุดสี่เรื่อยแหละเพราะผมไปเทใส่กองด้วยเทใส่กองปุ๊บก็ไปเหมือน
ใช่ใช่ใช่
ตวงบิ๊กเกอร์ใส่